คำแพงกับคำหล้า เป็นฝาแฝดหญิงแห่งบ้านนานวล ตำบลริมบึงที่มีหมอกจางคลุมดินทุกเช้า สองนางเกิดจากแม่นางบัวคำ หญิงม่ายผู้เคยเป็นนางรำหลวงมาก่อน ด้วยบุญบารมีเก่า ทั้งสองจึงงามล้ำเกินหญิงใดในละแวก แม้แต่พืชพันธุ์ในท้องนา ยังดูซีดเซียวเมื่อเทียบกับผิวผ่องของสองนาง แม้จะเป็นแฝด แต่ต่างนิสัยกันนัก คำแพงผู้พี่นั้นอ่อนโยน พูดจานิ่มนวล เอื้อเฟื้อแม้แต่เด็กน้อยริมทาง ส่วนคำหล้านั้นเฉลียวฉลาด ปากไว ใจแข็ง ดั่งไม้ไผ่ในลมฝน ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเดือนหก ได้มีขบวนวังจากเมืองหลวงผ่านมาทางหมู่บ้าน เพื่อเสาะหานางรำไปรับใช้ในราชสำนัก ชายผู้เป็นหัวหน้าขบวนคือขุนเวียงคำบุตรชายเจ้าเมือง ผู้สูงศักดิ์ รูปงาม ฉลาด และฝักใฝ่ในศิลปะพื้นบ้าน เมื่อขุนเวียงคำได้พบคำแพงครั้งแรก ใจเขาก็อ่อนรามถูกมนต์สะกด นางมิได้พูดอะไรนัก เพียงยิ้มบางๆยามยกน้ำมาให้เขาดื่ม ใจชายก็เต้นระรัวดังกรองมโหระทึก ทว่าในห้วงสายตาของคำหล้าน้องนาง ก็มีไฟรักลุกโพลงเช่นกัน หลังจากนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างสามคนเริ่มสับสน ขุนเวียงคำเริ่มมาหาที่เรือนนางบัวคำบ่อยครั้ง เขาเอ่ยคำรักกับคำแพง แต่สายตาอีกมุมหนึ่ง กลับเผลอมองคำหล้า คำแพงรับรักนั้นด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่เคยสงสัยว่าน้องจะคิดสิ่งใด แต่คำหล้า จิตใจที่ไม่เคยยอมพ่ายแพ้ เริ่มแปลเปลี่ยน คืนหนึ่ง คำหล้าแสร้งปลอมเป็นคำแพง หลอกขุนเวียงคำให้เชื่อว่านางคือหญิงที่เขารัก ในยามพระจันทร์มืดมิด ชายผู้หลงใหลก็หลงทาง แม้เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดไป แต่ก็สายเกินจะถอนตัว รุ่งเช้า คำแพงเผลอไปเห็นเหตุการณ์บางอย่าง นางไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้า แต่ดวงตานั้น แดงเรื่อและชื้นแฉะราวกับทุ่งยามน้ำหลาก นางมิได้กล่าวโทษน้องเลยแม้แต่คำเดียว หากเพียงเงียบงัน และถอยออกจากทุกอย่าง คำหล้ากลับได้สิ่งที่ต้องการ ขุนเวียงคำแต่งนางเป็นเมีย แต่กลับไม่เคยได้หัวใจของเขาเต็มดวง ชายคนนั้นเอาแต่นั่งเหม่อมองท้องฟ้า เรียกชื่อคำแพงยามหลับ แม้แต่นางข้าหลวงยังซุบซิบว่า หัวใจของเขาไม่เคยจากหญิงผู้พี่เลย ผ่านไปไม่นาน คำแพงเดินทางออกจากหมู่บ้าน นางไปเป็นนางบวชอยู่บนภูเขา สร้างวัดสร้างบุญ ไม่เหลียวกลับมา ส่วนคำหล้า แม้มีชายอยู่เคียงข้าง แต่ดวงจิตก็ว่างเปล่าดุจท้องโบสถ์ร้าง หลายปีผ่านไป ขุนเวียงคำล้มป่วยด้วยโรคในอก ก่อนสิ้นใจ เขาเอ่ยเพียงว่า หากได้เกิดใหม่ ขออย่าให้ข้าเจอรักที่แยกสองพี่น้องอีกเลย